ต้องมองอย่างนี้ว่าพุทธศาสนาเราไม่ได้มองความสุขเป็นเป้าหมายที่เราจะเข้าไปถึง พระพุทธศาสนาเรามองความรู้แจ้งอริยสัจธรรมซึ่งอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์เหนือสิ่งที่เราเคยรับรู้มาทั้งหมดในชีวิตของเราเราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่ามันมีสิ่งที่อยู่เหนือ การรับรู้ทางประสาทสัมผัสของเราอยู่และสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า และเรา จะรู้ได้ว่า สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกบรรจุไว้ในหลักคำสอนของพุทธศาสนาและพุทธศาสนายกเรื่องราวเหล่านี้ ขึ้นมาบอกเรา และรักษาหลักคำสอนนี้ส่งต่อมาถึงพวกเราเพื่อให้เราได้รับรู้ว่ามันมีสิ่งสิ่งนั้น ที่ ไม่ได้ทำให้เรากักขังตัวเองไว้กับกายสังขาร ที่ไม่มีความจีรังยั่งยืนแม้เราอาจจะมีความสุขจาก บุญกุศลคุณงามความดีปรุงแต่งใจเราสภาพชีวิตของเราที่ได้เกิดความสุขจากการทำดีแต่นั่นก็ไม่ใช่ความยั่งยืน นั่นยังเป็นสังขารชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากุศลสังขารสังขารในทางที่ดี หลักการทางพุทธศาสนาจึงเริ่มต้นจากความดีก่อนก็จริงแม้จะเริ่มต้นจากความดี และก็เริ่มต้นจากการอยากที่จะให้ความดีนี้เกิดขึ้นบนชีวิตเราและเริ่มต้นจากกิเลสนั่นคือธรรมชาติอยู่แล้วเพราะเราทุกคนเป็นผู้มีกิเลส มาปฏิบัติธรรมเป็นผู้ที่ไม่มีกิเลสมาปฏิบัติธรรม คือเรามีกิเลสโดยปกติก็คือผู้มีกิเลสนี่แหละมาปฏิบัติธรรมแล้วกิเลส ของผู้ปฏิบัติธรรมต้องเริ่มต้นจากการทำความดีก่อน ไต่ไต่ไปเรื่อยๆในความมีกิเลสนั้นต้องแสดงความอยากขึ้นมา แล้วก็ยึดในสิ่งที่ทำ ทั้งอยากและยึดนี้แต่เป็นการอยากและยึดอยู่บนความดีแล้วความอยากและความยึดที่อยู่บนความดีนี้มันจะค่อยๆส่งผลไปสู่อีกจุดหนึ่งในการเรียนรู้สัจธรรมการเรียนรู้สัจธรรมแม้จะมีแรงอยากหรือแมีแรงยึดในการเรียนรู้อยู่แต่ผลแห่งสัจธรรมมันจะดับความอยากและความยึดในภายหลัง เมื่อมันดับความอยากและความยึดในภายหลังได้เราถึงจะเข้าไปสู่ผลอีกชั้นหนึ่งในระดับหนึ่งที่อยู่เหนือการปรุงแต่งทั้งปวงซึ่งเราจะสามารถรับรู้ได้ผ่านเส้นทางอริยมรรคนี้อริยมรรคเต็มรอบอยู่ในจิตเราเมื่อไหร่ เราจะเห็นธรรมชาติเหล่านั้น เนี่ยปรากฏกับจิตเราว่า สิ่งที่อยู่เหนือการปรุงแต่งทั้งปวงนั้นมีอยู่มาแต่ไหนแต่ไรไม่ใช่เพิ่งจะมีขึ้นแต่มีอยู่อย่างเงี้ยเป็น พร้อมคู่กันกับระบบของสังคตะคือประกอบการรวมรวมตัวการปรุงแต่งทั้งปวงเพียงแต่ว่าเรารับรู้แต่ในวงจรของสังคตะการปรุงแต่ง นะ เราเลยไม่เห็นว่าอสังคตะเป็นยังไงซึ่งเราจะเห็นได้ผ่านอริยมรรคนี้เท่านั้น นะ มีกิเลสนี่แหละทำไปเลยเราก็ทำบนกิเลสนี่แหละพระอาจารย์ก็ทำมาจากคนที่มีกิเลสนี่แหละไม่ได้หมดกิเลสก่อนแล้วมาทำแล้วก็มีความอยากเหมือนกันแล้วก็มีความทุกข์ในการกระทำด้วย ผลแห่งความดีก็เกิดขึ้นมาเหมือนกันแต่มันก็เสื่อมไปมันก็เป็นสังขารจนกว่ามาเจอหนทางที่เรียกว่าทางสายกลาง ทางสายกลางที่ดำเนินแล้วเนี่ย รู้สึกเบาใจขณะที่ทำ แต่เป็นความเบาใจบนความยากลำบากในการทำนะยากลำบากในการทำแต่ข้างในมันเกิดความเบาใจในการกระทำ แล้วทำให้ได้ไปเห็นผล ทางด้านการปฏิบัติว่ามันมีสิ่งที่อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์เหนือดีเหนือชั่ว ที่เป็นผลหรือเป้าหมายแห่งการบรรลุถึงมันมีอยู่ นี่แหละศาสนาจึงพยายามรักษาหลักการไว้อย่างนี้ไว้ให้เราปฏิบัติเพื่อเข้าถึงผลอันนั้น